สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Beyond Gravity ค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะมองดวงจันทร์คืนไหน หรือจากมุมไหนของโลกเนี่ย เราก็จะเห็นแต่ด้านเดิมๆของเขาเสมอเลย คือเขาจะหันหน้าด้านเดียวเข้าหาเราตลอดเวลา วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ปรากฏการณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีเอ่อความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ครับ เรื่องนี้จริง ๆ คำตอบหลักๆ มันอยู่ในกลไกทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าแรง tidal หรือ tidal force และก็ปรากฏการณ์ resonance หรือ resonance ซึ่งสองอย่างนี้ทำงานร่วมกันจนเกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่าการล็อกทางการโคจร หรือ tidal locking ครับ
แรง tidal resonance การล็อกทางการโคจร ฟังดูเหมือนจะซับซ้อนนะคะ แต่ก็น่าสนใจมาก ๆ เลย งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยทำความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ ว่าปรากฏการณ์ที่เราเห็นจนชินตาเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เริ่มจากเรื่องที่อาจจะยังมีคนเข้าใจผิดกันอยู่นะคะ คือเรื่องด้านไกลของดวงจันทร์ที่บางทีก็ถูกเรียกว่าด้านมืด
อ๋อ ครับครับ
คือจริงๆ แล้วด้านนั้นนะคะเขาไม่ได้มืดตลอดเวลานะคะ เขาก็ได้รับแสงอาทิตย์เหมือนกัน แค่เป็นด้านที่เรามองไม่เห็นจากโลกโดยตรงเท่านั้นเอง
ใช่ครับ จนกระทั่งเราส่งยานอวกาศไปนั่นแหละถึงได้เห็นกัน
ใช่ค่ะ แล้วพอเราได้เห็นเนี่ยข้อมูลก็บอกว่าลักษณะทางภูมิศาสตร์ของด้านไกลนี่ค่อนข้างต่างจากด้านใกล้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องหลุมอุกกาบาตที่ดูจะเยอะกว่ามาก
ครับ ถูกต้องเลยครับ แล้วก็เอ่อประเด็นสำคัญคือ การที่เราเห็นดวงจันทร์แค่ด้านเดียวเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขามีหมุนรอบตัวเองนะครับ
อ้าวเหรอคะ นึกว่าเขาไม่หมุนซะอีก
ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คืออัตราเร็วในการหมุนรอบตัวเองของเขานะครับ มันเท่ากันพอดีเป๊ะ กับอัตราเร็วในการโคจรรอบโลก
เท่ากันพอดีเป๊ะ
ครับหนึ่งรอบการหมุนใช้เวลาเท่ากับหนึ่งรอบการโคจรพอดีทำให้เวลาเรามองจากโลกเนี่ย เราก็จะเห็นแต่ด้านเดิมๆของเขาเสมอ สภาวะนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าการล็อกทางการโคจร หรือ tidal locking
เลยเห็นหน้าเดียวตลอด คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นตัวการทำให้ความเร็วสองอย่างเนี้ยมันมาบรรจบกันได้ลงตัวขนาดนั้น
นั่นแหละครับ ประเด็นหลักเลย ตัวการสำคัญก็คือสิ่งที่เรียกว่าแรงไทดัล
แรงไทดัล คุ้นๆ เหมือนที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงบนโลกเหล่านี้คือผลโดยตรงจากแรงไทดัลเลย มันเกิดจากแรงดึงดูดที่ไม่เท่ากันของดวงจันทร์ แล้วก็มีผลจากดวงอาทิตย์ด้วยนิดหน่อย ที่กระทำต่อส่วนต่างๆของโลก
อ๋อ คือส่วนที่อยู่ใกล้ดวงจันทร์ ก็จะโดนดึงแรงกว่าส่วนที่อยู่ไกลออกไป น้ำก็เลยโป่งออกมาตรงนั้นกลายเป็นน้ำขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วประเด็นสำคัญคือ แรงไทดัลเนี่ยไม่ได้ส่งผลแค่กับของเหลวอย่างน้ำเท่านั้นนะครับ มันส่งผลต่อของแข็งด้วย แม้จะน้อยกว่ามากๆก็ตาม
อ๋อเหรอคะ
ครับ ทีนี้สำหรับดวงจันทร์เนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกเราซึ่งมหาศาลมาก ก็กระทำในลักษณะเดียวกันเลยคือ ดึงส่วนที่ใกล้โลกแรงกว่าส่วนที่ไกลออกไป ผลก็คือตัวดวงจันทร์เองก็จะเอ่อเกิดการบิดเบี้ยวไปเล็กน้อย รูปร่างมันจะรีรีนิดๆ ไม่ได้กลมสมบูรณ์แบบนะครับ โดยจะมีส่วนที่โป่งออกหรือ bulge ทั้งด้านที่หันเข้าหาโลก แล้วก็ด้านตรงข้ามด้วย
หมายความว่า โลกเรานี่เองที่ดึงให้ดวงจันทร์ยืดออกนิด ๆ ตามแนวแรงดึงดูด และไอ้ส่วนที่โป่งออกมานี่มันมาเกี่ยวอะไรกับการที่ดวงจันทร์ค่อย ๆ หันหน้าเดียวเข้าหาเราล่ะคะ
ส่วนที่โป่งออกนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย ลองนึกภาพย้อนกลับไปในอดีตนะครับ หลายพันล้านปีก่อนนู้นเลย ดวงจันทร์อาจจะเคยหมุนรอบตัวเองเร็วกว่าอัตราการโคจรรอบโลกในปัจจุบันมาก
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ช่วงแรก ๆ เราก็คงเคยเห็นดวงจันทร์หมุนให้ดูหลาย ๆ ด้านเลยสิคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ทีนี้พอเขาหมุนเร็วกว่าการโคจรใช่ไหมครับ ส่วนที่โป่งออก bulge ที่เกิดจากแรงไทดัลของโลกเนี่ย มันก็จะหมุนเลยตำแหน่งที่ชี้ตรงมาอย่างโลกไปนิดหน่อย
อ๋อ นึกภาพออกค่ะ
คราวนี้แรงโน้มถ่วงของโลกก็จะพยายาม ดึงส่วนที่โป่งออกซึ่งหมุนนำหน้าไปแล้วเนี่ย ให้กลับมาชี้ตรงมายังโลกเสมอ การดึงรั้งกันไปมานี่แหละครับ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงบิด torque ขึ้นบนตัวดวงจันทร์
แรงบิด อืม มันเหมือนเวลาเราพยายามจะหยุดลูกข่างที่หมุนเร็ว ๆ หรือเปล่าคะ ที่ต้องออกแรงต้านการหมุน
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลย แรงบิดที่ว่าเนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆเบรก ค่อยๆ ต้านทานการหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์ทำให้การหมุนของเขาเนี่ยช้าลงทีละน้อยทีละน้อย
แล้วกระบวนการนี้มันนานไหมคะ กว่าจะเห็นผล
โอ้โห นานมากครับ อาจจะเป็นหลักพันล้านปีเลยทีเดียว กว่าที่การหมุนจะค่อยๆ ช้าลงจนมาถึงจุดสมดุล
โหพันล้านปี สรุปคือแรงไทดัลทำให้ดวงจันทร์โป่ง แรงโน้มถ่วงโลกก็ดึงส่วนที่โป่ง เกิดเป็นแรงบิดที่ค่อยๆ เบรกการหมุนของดวงจันทร์ช้าลงเรื่อยๆ จนมาถึงจุดหนึ่ง แล้วเรโซแนนซ์ที่พูดถึงตอนแรกมันเข้ามาตอนไหนคะ
ก่อนจะไปถึง resonance นะคะ มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น คือเรื่องการผลักชิงช้า
ครับครับแกว่งมาถึงจุดสูงสุดพอดี ด้วยแรงเท่าเดิม ชิงช้ามันก็จะแกว่งสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือหลักการของ resonance หรือการสั่นพ้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในทางฟิสิกส์ resonance ก็คือปรากฏการณ์ที่ระบบถูกกระตุ้นด้วยความถี่ที่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของมันพอดีทำให้การตอบสนองของระบบมันเด่นชัดขึ้น หรือในบางกรณีก็คือการเข้าสู่สภาวะที่เอ่อเสถียรเป็นพิเศษ ทีนี้กลับมาที่เรื่องดวงจันทร์นะครับ แรงบิดจากแรงไทดัลของโลกเนี่ยค่อยๆ ชะลอการหมุนของดวงจันทร์ลง ช้าลง ช้าลง จนกระทั่งความเร็วในการหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์ ลดลงมาจนเท่ากันพอดีกับแบบความเร็วในการโคจรรอบโลก
อ๋อ จุดนี้เอง
ใช่ครับ ณ จุดที่ความเร็วสองอย่างนี้เท่ากันเป๊ะนี่แหละครับ คือจุดที่ระบบโลกดวงจันทร์เข้าสู่สภาวะ resonance ในเชิงการโคจรแบบ หนึ่ง หนึ่ง พอดี
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ พอความเร็วเท่ากันเกิด resonance แล้วมันยังไงต่อคะทำไมถึงถูกล็อกอยู่ในสภาวะนั้นไปเลย ไม่หมุนเร็วขึ้นหรือช้าลงอีก
เพราะว่าเมื่อระบบเข้าสู่ภาวะ resonance แบบ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่ง รอบหมุนต่อ หนึ่ง รอบโคจรเนี่ย มันจะกลายเป็นสภาวะที่เสถียรที่สุดในทางพลังงานครับ
เสถียรที่สุดทางพลังงาน
ครับ หมายความว่าดวงจันทร์จะใช้พลังงานน้อยที่สุดในการคงสภาพนี้ไว้ ส่วนที่โป่งออกก็จะชี้ตรงมายังโลกตลอดเวลาพอดีเป๊ะ แรงบิดที่เคยพยายามจะชะลอการหมุน มันก็จะหายไป หรืออยู่ในภาวะสมดุลทำให้ความเร็วในการหมุนไม่เปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ดวงจันทร์ก็เลยถูกล็อกให้หันหน้าเดียวเข้าหาโลกอย่างถาวรนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาเลยครับ
โห เหมือนกับว่าพอหมุนมาเจอจังหวะที่ลงตัวที่สุดที่สบายที่สุดเสถียรที่สุด มันก็ติดอยู่ในจังหวะนั้นเลยไม่ต้องออกแรงต้านอะไรอีกแล้ว
ใช่ครับ ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ เป็นสภาวะสมดุลที่เกิดขึ้นจากปฏิสัมพันธ์อันยาวนานมากๆ ระหว่างแรงโน้มถ่วงกับจังหวะการเคลื่อนที่ที่มันลงตัวกันพอดี
ทึ่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้ามองภาพกว้างขึ้นอีกนิด การที่ดวงจันทร์ถูกล็อกหน้าเดียวแบบนี้ มันมีผลหมายหรือส่งผลกระทบสำคัญอะไรต่อระบบโลกดวงจันทร์ หรือต่อโลกของเราบ้างไหมคะ นอกเหนือจากแค่เรื่องที่เราเห็นเขาแค่ด้านเดียว
มีครับ มีผลกระทบที่สำคัญกว่าที่เราคิดเยอะเลย อย่างแรกที่น่าสนใจก็คือ ปรากฏการณ์ tidal lock เนี่ยไม่ได้มีแค่ในคู่โลกดวงจันทร์เท่านั้นนะครับ
เอาแล้วคะ
ครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เอ่อค่อนข้างทั่วไปเลย พบได้ในระบบดาวเคราะห์กับดวงจันทร์บริวารอื่น ๆ ทั่วระบบสุริยะเลย หรือแม้แต่ในระบบดาวฤกษ์อื่น ๆ ด้วยซ้ำ อันนี้แสดงให้เห็นว่าหลักการฟิสิกส์ข้อนี้มันเป็นสากลจริง ๆ แล้วก็ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ แรงไทดัลที่โลกกระทำต่อดวงจันทร์จนเกิดการล็อกเนี่ย มันก็ส่งผลย้อนกลับมาที่โลกด้วยเหมือนกัน
ส่งผลกลับมายังไงคะ
แรงดึงดูดของดวงจันทร์ โดยเฉพาะจากส่วนโป่งของเขานะครับ ก็พยายามจะชะลอการหมุนรอบตัวเองของโลกเหมือนกัน
โลกเราหมุนช้าลงเหรอคะ
ใช่ครับ ผลก็คือวันเวลาบนโลกเราเนี่ย ค่อยๆ ยาวนานขึ้นทีละน้อยมากๆ ในอัตราที่เล็กจิ๋วเลย แต่พอมันสะสมมาเป็นพันล้านปี มันก็มีผลนะครับ และในขณะเดียวกันเพื่อให้ระบบมันรักษาสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมเชิงมุมไว้ ดวงจันทร์ก็ค่อยๆ โคจรห่างออกจากโลกไปทีละนิดๆด้วย ประมาณปีละเกือบๆสี่เซนติเมตร
โห หมายความว่าในอดีตมากๆ โลกเราเคยหมุนเร็วกว่านี้เยอะ วันก็สั้นกว่านี้ แล้วดวงจันทร์ก็เคยอยู่ใกล้เรามากกว่านี้ด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เมื่อหลายพันล้านปีก่อนนู้น วันบนโลกอาจจะสั้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง แล้วดวงจันทร์ก็จะดูใหญ่กว่าที่เราเห็นตอนนี้มากๆบนท้องฟ้า
เป็นผลกระทบสองทางที่เกี่ยวเนื่องกันมาตลอดเลยนะคะเนี่ย แล้วการที่ดวงจันทร์อยู่ในสภาวะล็อก แล้วก็โคจรรอบโลกอย่างมั่นคงแบบนี้ มันสำคัญกับโลกในแง่อื่นอีกไหมคะ
มีความสำคัญมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะเรื่องความเสถียรของแกนหมุนของโลก
แกนหมุนของโลก
ครับ แกนโลกเรามันเอียงทำมุมอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งการเอียงนี่แหละที่ทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆ ขึ้นมา การมีดวงจันทร์ขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับโลก โคจรอยู่รอบๆ และอยู่ในสภาวะ tidal lock แบบนี้เนี่ย เขาทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อสมอหรือตัวถ่วงน้ำหนักที่ช่วยลดการแกว่ง หรือการเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนโลกในระยะเวลายาวมากๆ ให้น้อยลง คือทำให้มันเสถียรขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วความเสถียรของแกนโลกนี่มันสำคัญยังไงคะ
นักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อยเลยครับ เชื่อว่าความเสถียรของแกนโลก และการมีฤดูกาลที่ค่อนข้างคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงรุนแรงไปมาเนี่ย เป็นปัจจัยเอื้ออำนวยที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลย ต่อการถือกำเนิดและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนบนโลกของเรา
ผมไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากแค่เรื่องที่เราสงสัยว่าทำไมเห็นดวงจันทร์หน้าเดียว มันเชื่อมโยงไปถึงความเสถียรภาพของแกนโลก และอาจจะส่งผลไปถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้เลย เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดไว้ตอนแรกมากจริง ๆ ค่ะ งั้นพอจะสรุปจากที่เราคุยกันมาวันนี้ได้ว่า ปรากฏการณ์ที่เราเห็นดวงจันทร์เพียงหน้าเดียวตลอดเวลาเนี่ย มันคือผลจากการล็อกทางโคจรหรือ tidal locking ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันขับเคลื่อนโดยแรง tidal ที่โลกกระทำต่อดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์มีรูปร่างไม่กลม มีส่วนโป่งออกมา
ครับผม
แล้วแรงโน้มถ่วงโลกก็ดึงส่วนโป่งนั้นทำให้เกิดแรงบิดที่ค่อยๆ เบรกการหมุนของดวงจันทร์ลงเรื่อยๆ เป็นพันล้านปี
ใช่ครับ
จนกระทั่งความเร็วการหมุนรอบตัวเอง มันเท่ากับความเร็วการโคจรรอบโลกพอดีเป๊ะ ซึ่งเป็นจุดที่เกิด resonance ทำให้ระบบเข้าสู่สภาวะที่เสถียรที่สุด ดวงจันทร์ก็เลยถูกล็อกหน้าเดียวเอาไว้นับแต่นั้นมา แล้วการล็อกนี้ก็ยังส่งผลต่อความเสถียรของโลกเราด้วย
ถูกต้องครบถ้วนเลยครับ และถ้าเรามองในภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีก การที่เราเข้าใจปรากฏการณ์นี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การไขปริศนาเกี่ยวกับดวงจันทร์เพื่อนบ้านเราเท่านั้นนะ แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อน แล้วก็พลังของกฎฟิสิกส์พื้นฐาน ที่ควบคุมปฏิสัมพันธ์ระหว่างวัตถุต่างๆ ในเอกภพทั้งหมดเลย ตั้งแต่ระดับเล็กๆ ไปจนถึงระดับที่ใหญ่มากๆ
เหมือนเป็นการย้ำว่าทุกอย่างในจักรวาลก็อยู่ภายใต้กฎเดียวกันหมดนะคะ
ใช่ครับ กฎของแรงโน้มถ่วงการเคลื่อนที่พลังงาน ซึ่งมันกำหนดชะตากรรมและลักษณะของวัตถุท้องฟ้าต่างๆ หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ ดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีปฏิสัมพันธ์หรือ resonance ในรูปแบบอื่น ๆ อีกไหม ที่อาจจะซ่อนอยู่ในระบบดาวเคราะห์อื่น ๆ ที่เรายังไม่รู้ หรือแม้แต่ในระบบโลกดวงอาทิตย์ของเราเอง ที่อาจจะกำลังส่งผลอะไรบางอย่างต่อเราอยู่ โดยที่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
จริงด้วยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วคืนนี้พอมองดวงจันทร์อาจจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ พอรู้ว่าเบื้องหลังภาพที่เราเห็นจนชินตา มันมีเรื่องราวที่ยาวนานแล้วก็กลไกที่ซับซ้อนขนาดนี้ซ่อนอยู่
ครับผม
สำหรับวันนี้เรื่องราวของดวงจันทร์หน้าเดียวก็คงจะประมาณนี้นะคะ เป็นความรู้ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ
ครับ หรือถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ติดตามช่อง Beyond Gravity ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับอวกาศและวิทยาศาสตร์ในตอนต่อๆไป
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ